นี่ยังไม่มีใครคุยกับเราเลยนะ <laughs> ไปก่อน ขอบคุณค่ะพี่ลิง สวัสดีบูมา thank you thank you พี่ลิง มันเปิดไม่ติดอ่ะ อ่าติดแล้วเราไปกดย้ำๆมัน ขอบคุณครับ ช่วยดูแลเธอให้ดี สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟขอบคุณครับ อยากกินไอติมเลย มันเป็นเวลาที่เรากินได้เลยนะ <laughs> แต่ไม่มี ที่นี่ไม่มี ขอบคุณค่ะ ท้องฟ้า ขอบคุณพี่ดิน ใจที่ลา แค่เธอไม่ต้องห่วง ขอบคุณค่ะ อ่า ฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องในเธอขอบคุณค่ะ รอลำโพงบลูทูธอยู่ <laughs> ใช่เลย สวัสดีขุนช้าง รอลำโพงบลูทูธอยู่ อยู่ไม่ได้นะอู้ ขอบคุณค่ะพี่ลิง ตกหลุมรัก thank you น้องจอย